สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูนาตรงนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ไถว่าจะรกขนาดไหนนะคะ เนี่ยพ่อนิ่มก็เดินนะคะสำรวจละตอนนี้นะคะ อันนี้สวนหญ้านะคะ FC โอ้โห หญ้านะคะ เต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นหญ้านะคะ กินรีสีม่วงนะคะ โอ้พ่อนิ่ม ทำไมหญ้างามขนาดนี้คะ ตะกะแตนไม่มีบอตะกะแตนเนี่ย โห ตะกะแตนน่าจะมีนะเนี่ย ยาวไปถึงนู่นนะคะป๊าด ดูหญ้างามมากเลยนะเนี่ย ท่วมหัวเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวคุณแม่ต้องหาทางไปก่อนนะคะว่า จะไปตรงไหนกันดี โอ้โห น่าจะมีนะตะกะแตน โอ้ ถ้ามีวัวมีควายนี่ก็สนุกกินเลยค่ะ ตะกะแตนก็กินนะคะเนี่ย ปลาทังก้าเพิ่งก็ชอบอยู่ โอ้ รู้สึกว่า ใบหญ้าก็จะแหว่งอยู่นะคะ FC สงสัยน่าจะเป็น ตะกะแตนนะคะ เนี่ย ตอนนี้เรียกหากันนะคะ เพราะว่าหญ้างามมากค่ะทุกคน โอ้ ต้องไปหาควายน้อยขี้ปูมาเลี้ยงแล้วทุกคนเอ้ย ต้องไปหาอะไรนะเขาเรียกว่า <laughs> เครื่องผลิตปุ๋ยนะคะ เพราะว่าหญ้าดูค่ะ FC กอหญ้าแต่ละกอนะคะป๊าด แล้วก็มีความยาวนะคะ ประมาณ พอถึงไร่ไหมตรงนี้นะ ไม่ถึงเนาะ โอ้โห กอไร่กอหญ้านะคะ โอ้โห แบบสวยจริงๆค่ะนะคะ ไปถึงนู่นนะคะทุกคน นี่นะคะ มาสำรวจนาตรงนี้ค่ะนะคะ นี่เหลือแต่ของเรานะที่ยังไม่ได้ไถเนี่ย ตรงที่เสือพาไปนะคะ มาดามกับยายสมรแล้วก็ YouTube นะคะ โอ้ นายช่างใหญ่คุณนายสวนผักนะคะ ก็เคยมาดำนะคะ ตรงนี้แต่ก่อนนี่มันเป็นสามนะคะ แต่เราทำเป็นอันเดียวกันไปถึงต้นไม้นู่นค่ะทุกคน ต้นไม้ค้อนั่นแหละนะคะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็วิวสวยมากนะคะ โอ้ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ขนาดยังไม่ได้ไถสักครั้งนะคะเนี่ย โอ้โห นุ่นพ่อนิ่มก็ไปเลาะดึงไม้ดึงตอกออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มไถลองดูอยู่ ถ้าไถไม่ได้จริงๆก็ค่อยให้รถไถใหญ่เขามาไถ ก็คิดว่าน่าจะไถได้อยู่นะ อันนี้ให้น้องอั๋นมาเรียนไถเลยก็ได้พ่อ เพราะว่ามันพื้นที่กว้างมากค่ะ FC เวลาเลี้ยวเวลาอะไรก็จะได้เลี้ยวแบบสะดวกสบายนะคะ นี่ FC ยืนดูตรงนี้นะคะ ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ วิวทิวทัศน์แบบสวยงามนะคะนาตรงนี้ นี่เราจะอ้อมนะคะ ให้ FC ดูบนเลย อะไรคะ เอาลักหัวบ่แต่ก่อนนี้ตรงนี้เราทำตะกร้านะคะทุกคน โอ้ ถ้าไม่งั้นนะไม่รกเลย ถ้าเราไถบ่อยๆ โอ้ยเครืออะไรนี่ผลไม้เต็มทุ่งเลยพ่อ พ่อนี่บอกว่าไม่ต้องดำนาเอาข้าวที่มันหล่นนี่เหรอ เราจะทำอะไรปลูกยางบ่
อ๋อ ข้าวข้าว
<laughs> นึกว่าอยากจะทำเหมือนเขาเอายางลงมาปลูก
โอ้ พอแล้ว
มันจะโตไหมล่ะ
นับวันจะเฒ่าแก่ชราแล้ว
<laughs> พ่อนี่บอกพอแล้วเอาทำนาดีกว่านะคะ
ก็มืออื่นมาไถแล้วนี่
โอ้จริงๆค่อยอยากจะตกตรงนี้นะก้าน่ะ เพราะว่าถอนง่ายมากค่ะ FC ตกเฉพาะตรงนี้ไปถึงต้นไอ้นั่นก็โอ้ยนะคะ เอาขนาดไหน ก้าจะงามมากเลยค่ะ
ได้มันไม่มีน้ำ
แต่ก็ลองดูถ้าสมมติน้ำฝนตกวันอาทิตย์แล้วก็อาจจะตกที่นี่ก็ได้เนาะ นี่ ไม่ลองสักตั้งเหรอพ่อ
ฮะ
ไม่เอาลงมาลองเหรอ
เอาอะไร
รถไถ
เพราะมันกระเทิน
มันกระเทินโอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน ช่วงเย็นๆเสียงเหมือนลูกแม่คำใสนะเนี่ย ใครเนาะเดี๋ยวดูค่ะ สงสัยเพื่อนมารับจ้างนะคะ ได้ยินว่ามาใส่ปุ๋ย โอ้ ได้การเลยนะเนี่ย3 ล้อนะคะ สบายเชียว ใส่ฟืนใส่อะไรก็ได้นะคะ3 ล้อ ไปแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนดินดีมากนะคะลำหญ้าเท่านิ้วก้อยเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้พ่อนิ่มก็ไปเอารถไถนะคะ จะนี่แหละ ติดเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพานะคะ ดงหญ้านะคะ ออกมาตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอดูนะคะ นู่น เห็นหญ้าแล้วคิดถึงเนาะ แป้งล่ำนะคะทุกคนป๊าดนะคะ เอาแป้งล่ำมาไว้ตรงนี้เลย <laughs> ดงหญ้านะคะ มาแล้วนะคะ รถไถเรา ไหนคนกับรถไถอยู่ไหน โอ้โห ไม่เห็นรถไถเลยนะคะ เห็นแต่พ่อนิ่มขาวๆแม่ๆไถมาด้วยเหรอ โอ้ เห็นแต่ควันนะ โอ้ <laughs> โคตรหญ้าค่ะทุกคน ดุมๆไปแล้ว โอ้ จนป่านนี้ถึงเห็นรถไถนะคะ เนี่ย มาแล้ว นี่นะคะ พ่อนิ่มก็จะไถล็อกขอบก่อนนะคะ FC โอ้โห ไถติดขอบก่อน โอ้โหนะคะ ก็ไปไกลอยู่นะเนี่ย หญ้าพันแล้วค่ะตอนนี้ หญ้าเยอะ นี่ค่ะ วิวยามค่ำๆนะคะทุกคน สวยๆเลย ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ต้องขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ